ครับผมสวัสดีแฟนๆดาราเดลี่ทุกคนนะครับก็ผมนัทนะครับณชพลรัตนมงคลครับ
ครับสวัสดีครับผมการนะครับกสิเดชพงษ์ดารมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวแล้วก็บทที่ได้รับในซีรีส์กับแฟนๆดาราเดลี่หน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีแฟนๆดาราเดลี่ทุกคนนะครับก็ผมนัทนะครับณชพลรัตนมงคลครับรับบทเป็นหมอประการครับ
ครับสวัสดีครับผมการนะครับกสิเดชพงษ์ดารมครับรับบทเป็นตัวพีครับ
เป็นยังไงบ้างแบบซีรีส์ตอนนี้แบบเริ่ม on air ให้แฟนๆได้ชมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหก็ชื่นใจนะเห็นกระแสของแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคุยกันแล้วก็ ดีใจครับดีใจหายเหนื่อยครับ
ใช่ ก็คือใน Twitter ผมก็เห็นหลายๆคนเขาพูดถึงทั้งเรื่องบทแล้วก็ production ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับที่เพราะว่าทีมงานเบื้องหลังทุกคนก็ตั้งใจมากๆครับแล้วก็ อยากดู EP ต่อไปแล้วส่วนตัวอยากดูมาก
เพราะว่าบอกไว้แบบว่า
ทิ้งบอมทุก EP เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวสักนิดนึงดีกว่าเล่าเรื่องย่อซีรีส์เรื่องนี้เผื่อแบบยังมีแฟนๆที่ยังไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้ว่าเกี่ยวกับอะไรยังไง
ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของหมอคนหนึ่งนะฮะหมอสันคนหนึ่งประการก็คืออยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ ไม่รู้ว่าเป็นความสามารถพิเศษหรือเปล่าอยู่ๆเขาก็เห็นยมทูตได้ แล้วก็เห็นยมทูตแค่คนนี้คนเดียวด้วยซึ่งพอเขาเห็นยมทูตปุ๊บเนี่ยมันเป็นปัญหาในการทำงานกับเขาอะเพราะว่าทุกครั้งที่เขาต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยถ้าเมื่อไหร่เขาทำงานช่วยเหลือคนไข้แล้วเราเจอยมทูตเนี่ยความหมายคือเปอร์เซ็นต์ที่คนไข้ที่เรารักษาอยู่เนี่ยมันจะไม่รอดไง ใช่มันก็จะขัดแย้งกันซึ่งในเรื่องเราก็จะไม่ชอบอ่ะเพราะว่าแบบผมว่าไม่น่าจะมีหมอคนไหนชอบยมทูตเพราะว่าหมอพยายามจะรักษาคนไข้แต่ว่า
ใช่ป่ะ
<laughs> แต่ว่าโยมทูตเนี่ยเขาจะเอาคนไข้เราไปอะไรประมาณนี้ส่วน เหตุผลว่าทำไมถึงอะไรยังไงต้องรอติดตามครับ
พูดถึงในเรื่องนัดพี่ว่าค่อนข้างที่จะทำการบ้านหนักเล่นเป็นหมอศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมากเลยยังไงบ้างคะ เรา
คือในบทผมที่ได้มาเขาจะมีการเขียนกำกับไว้ก่อนเลยว่าแบบว่าศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรเพื่อที่ว่า นักแสดงมันจะได้เข้าใจในการที่สื่อสารออกไปแล้วก็ในการออกเสียงเนี่ยมันก็สำคัญมากที่มันจะต้องออกให้ถูกเนาะสมัยนี้เนาะแล้วก็ในกองเนี่ยก่อนที่จะเข้าซีนเนี่ยก็จะมีการเช็คคำคำนั้นก่อนว่าออกเสียงยังไงต้องบอกว่า acting coach ของเราเนี่ย ครูตามเนี่ยเขาเก่งมากและโชคดีที่ครูตามเนี่ยคุณแม่เนี่ยเป็นหมอเป็นพยาบาลคุณแม่ของเขาเป็นพยาบาลครูตามเนี่ยจะมีการโทรเช็คคุณแม่ตลอดว่าออกเสียงแบบนี้ความหมายแบบนี้ใช่ไหมคือเรามีการทำการบ้านเรื่องนี้เยอะมากๆแม้กระทั่งซีนผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะ
ชาวดาวครูครูตามครับผม
ใช่ใช่ครับก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ ครูตามด้วยเพราะว่าเช็คกันตลอด ว่ามันถูกไหมความหมายมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ครับ
ในเรื่องนี่คุณหมอเขาเหมือนชอบกินชานมไข่มุกนะตัวจริงอะตัวจริงเราชอบกินหรือเปล่าน้องนัท
คือจริงๆอ่ะ ผมก็กินนะแต่ผมกินกาแฟมากกว่าผมไม่ได้กินชานมขนาดนั้นแต่ว่านานๆกินทีแต่ว่าคือบอกเลยว่าพอถ่ายเรื่องนี้เสร็จอ่ะ ผม ก็มีโอกาสไปลองชานมไข่มุกหวาน50นะคือตัวจริงๆนะนัทเนี่ยน่าจะหวาน100ก็แบบเพราะเราต้องสั่งบ่อยอ่ะหวาน50เลยไหมลองกินดูแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยพอถ่ายจบอ่ะเวลาเราเห็นชานมอ่ะเราก็จะแบบเฮ้ยคิดถึงปราการอะไรเงี้ยแม้กระทั่งตอนถ่ายเสร็จอีกผมป่วยอากุ้งยิงอีกขึ้น มาข้างไปโรงพยาบาลนะผมจำได้เลยผมถ่ายรูปในโรงให้กับทีมงานดู ว่าแบบว่าคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะเราถ่ายทำ ประมาณ ก็อินกับปราการพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นแบบเค้กเลมอนหรือว่าแบบว่า ชานมหวาน50อะไรประมาณนี้
คราวนี้มาที่
ครับ
ยมทูตของเราบ้างดีกว่ามันมี story ใช่ไหมคะทำไมถึงต้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้น
ใช่ครับใช่ จริงๆพูดแค่ เสี้ยวเดียวก็คือ spoil แล้ว <laughs> พูดนิดเดียวก็คือ
ไม่แต่ว่า
spoil แล้วอ่ะ
แต่พี่ว่าแบบบอกอันนี้ก็ได้ยมทูตจริงๆอ่ะเวลาเขากินอะไรจะขมหมดเลยใช่ไหมเหมือนเป็นแบบเขาไม่สามารถกินอะไรได้ทุกอย่างที่เขากินเนี่ยจะขมพี่สิงโตถึงไม่ยอมกินอะไรเลย
คือผมว่าเรื่องเนี้ยคนดู อาจจะ sense ถึงความ ทรงจำแปลกๆของทั้งสองคนได้
อืม
น่าจะ หลายๆคนน่าจะรู้สึก
อืม
<laughs> ซึ่ง ผมว่าความสนุกของเรื่องเนี้ย
นั่งถ่ายนะ
คือ มันคือค่อยๆคลายปมออกมาเรื่อยๆว่าเอ้ย conflict อะไรทำไมคนนี้เขาถึงเห็นยมทูต
อืม
ทำไมเขาถึงชอบกินนั่นกินนี่เฮ้ยทำไมเราถึงรู้ว่าเขาชอบกินอะไรอะไรเงี้ยครับผมว่าความสนุกมันจะอยู่ตรงที่ว่าทุกๆอย่างมันจะค่อยๆเฉลยออกมาแล้วผมพูดนิดเดียวก็คือ spoil แล้วดังนั้น รอดูตอนต่อไปกันดีกว่าครับผม
ก็คือเอาง่ายๆมันไม่พูดอะไรเลยครับ
และอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่ายมทูตก็ดูข้างรักอยู่นะมีย้ายบ้านไปอยู่ข้างคุณหมอนะ
ผมว่ามันเป็นเพราะ หมอแซ่บไง <laughs> ก็ EP 1หมอแก้ผ้าขนาดนั้นนะ
คือผมว่าจริงๆจริงๆถือว่าบอกได้แล้วประมาณหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าตอนจบของตอนที่เพิ่งออนไปก็คือเห็นแล้วว่าจริงๆตัวผีกับปราการเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
คือรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วไงครับเพราะว่าเหมือนกับว่าแต่ตอนนั้นคือเราโตแล้วนะแล้วเขายังเด็กอยู่ตอนที่เรายังเป็นคนอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่า ตัวปราการเองอะจำอะไรไม่ได้ด้วยเงื่อนไขบางอย่าง
อืม
ค่ะอ่ะแล้วถ้าพูดถึงในชีวิตจริงเป็นคิดว่าตัวเองเป็นคนข้างรักกี่เปอร์เซ็นต์น้องนัทกับน้องการ
เต็มร้อยเหรอครับ เต็มร้อยสักประมาณ เต็มร้อยสักประมาณแบบ70แล้วกันครับ เยอะยังอ่ะ เพราะว่าในชีวิตจริงมันจะต้องคิดอะไรเยอะครับไปทำงานครอบครัวด้วยอะไรประมาณนี้ฮะก็อาจจะประมาณแบบเหลือสเปซไว้ให้การใช้ชีวิตบ้างอะไรประมาณเนี้ยที่เหลือก็เต็มที่เลยครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แล้วก็เกี่ยวอ่ะ
ใกล้เคียง
ต้องเพลงอ่ะรู้เลยเพลงก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว
ใกล้เคียง คือจริงๆก็อยากจะแบบว่า80 90 100เหมือนกันนะครับแต่ว่า งานเยอะเหลือเกินเลยครับผม
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆเราสองคนอ่ะเคยเล่นซีรีส์ด้วยกันมาก่อนเรื่องรุ้งสีเทาเป็นการ comeback
ครับใช่
กลับมาเจอกัน ในรอบประมาณกี่ปีคะ
5 ปีครับน่าจะปีนี้ปีที่6ลุงสีเทาเป็น5 ปี
พอเราสองคนรู้ว่าเฮ้ยเราต้องเล่นกลับมาเล่นซีรีส์คู่กันอีกครั้งตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงคะ
อุ่นใจครับ <laughs> อุ่นใจ
ใช่ก็ดีใจครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าแบบ ได้ทำงานได้ถ่ายละคร หรือว่าซีรีส์แบบเนี้ยเวลาเขาติดต่อมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้บทใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้ว่าเราต้องเล่นกับใครทีเนี้ยพอเรารู้ว่าต้องเล่นกับเขาแบบเนี้ยเราก็ผมว่าก็ดีนะครับมันได้แบบคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบตัวผมเองอย่างเงี้ยที่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการเนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากรุ้งสีเทาซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญของเรื่องนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจเหมือนได้กลับมาทำงานด้วยกันแล้วแม้กระทั่งทีมรุ้งสีเทาเองผู้กำกับพี่ไผ่อย่างเงี้ยหรือทีมเบื้องหลังทุกคนแบบ
เออก็ทักมาหาเราตลอด
ทักมาดีใจที่เราแบบได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกแล้วเขาก็ติดตามอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาก็เหมือนกับเป็นค่ายที่แบบสร้างพวกเรามาด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับก็ดีใจ
คืออย่างผมอย่างเงี้ย เราพูดได้ว่าเราห่าง วงการบันเทิงหรือว่าการแสดงไปนานนะครับเพราะว่าผมก็จะไปอยู่ทางด้านของเบื้องหลังหรือว่าไปทำในงานเพลงซะมากกว่า แต่พอเราได้มีโอกาสกลับมาเล่นปุ๊บ มันก็จะมีความเขินๆนิดนึงไงใช่ไหมเราห่างจากตรงนี้ไปนานแต่พอรู้ว่าเอ้ยเล่นกับพี่นัทก็ อุ่นใจแล้วสบายใจแล้ว
เอาจริงพอกลับมาเล่นกันเล่นซีรีส์คู่กันเนี้ยค่ะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีแบบฉาก love scene นู่นนี่เขินก็ยังเขินอยู่ใช่ไหม
ไม่เขินเลยนะไม่เลย
ไม่นะ
<laughs> ไม่มีเขินอะไรเลยอ่ะ
จะว่าจะว่าไปนี่หัว
คือต้องบอกว่าเรื่องเนี้ย เรื่องนี้ทีมทุกคนแบบตั้งใจและทีมทุกคนแบบจริงจังมากอ่ะคือประมาณว่า เรา พูดตรงๆว่าเราไม่แม้กระทั่ง พูดต่อหน้าเขาว่าแบบผมเขินต้องจูบพูดมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะตรงนั้นน่ะมันคือคนจริงๆอ่ะคนที่เราทำงานตรงนั้นคือเรารู้ว่าเราจะต้องไปเป็นปราการและเป็นตัวผีเราจูบอ่ะปราการจูบตัวผีตัวผีจูบปราการมันไม่มีเวลามานั่งคิดว่าเขินกา
อืม ใช่ คือ คือความรู้สึกตรงนั้นคือเราอยู่ท่ามกลางคนที่มืออาชีพสุดๆอะ
รเขิน
มันเลย
ไม่คิดตรงนี้นะ
ใช่ส่วนหนึ่งคือมันคือสิ่งที่นักแสดงต้องทำได้อีกส่วนหนึ่งคือ เราอยู่ท่ามกลางคนเก่ง เราอยู่ท่ามกลางคนมืออาชีพเราก็ต้องมืออาชีพ
ใช่เหมือน ถ้าเรา บอกว่าเขินน่ะสู้เราถามเขาดีกว่าว่าจูบเนี่ยเพราะอะไรรู้สึกอะไรจูบเพราะอะไร
อืม เขินไปก็หลายรอบอีกนะ
จริงจริงจริงแล้ว ผมกับเขาเนี่ย เกินจุดที่จะมานั่งแบบเฮ้ยเดี๋ยวพี่จูบมันเกินแล้วอะเพราะเราทำงานด้วยกันมานานมากแล้วหลังจากที่จบลุงสีเทาปุ๊บอะเราก็มีอีเวนต์มีแฟนคลับมันได้ทำอะไรด้วยกันเยอะมากจนมันแบบมันข้ามเรื่องนี้มาไกลมากแล้วก็ไม่ค่อยเขิน ขำกันมากเลย <laughs> แบบว่าพอเล่นเสร็จอะเราไม่รู้ แต่พอไปเช็คมอนิเตอร์ก็ อะไรอย่างเงี้ย
ได้มีโอกาส ได้มีโอกาสดูอยู่บ้าง
แบบนั้นแบบสมัคร Twitter ก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่น Twitter แต่คืออยากรู้ไงว่าแบบเขาพูดถึงอะไรบ้างแล้วก็ EP 1ก็รู้สึกอันดับที่6 Twitter มั้งใช่ไหมติดอันดับที่6ก็ดีใจมากครับขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็ รู้สึกดีใจเวลาเขาแบบว่าแบบชม production ชม location อะไรประมาณนี้เพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็ ทีม production ทุกคนก็คือเต็มที่มากๆอย่างเงี้ยครับ
พี่รู้สึกว่าคุณหมอนี่แอบเป็นคนปากแจ๋วอยู่นะ ในเรื่องมีความปากแจ๋วเบา
<laughs>
ไม่ใช่พี่คนเดียวครับก็พูดกันหมดเลยฮะทุกคน ก็เหมือนแบบ คือตอนแรกอะตอนเราถ่ายเราไม่รู้ตัวนะ เราไม่รู้ว่าเราก็รู้แหละว่าเราพูดเยอะมากกว่าเขาเพราะเขาจะเป็นมนุษย์เขาไม่ใช่มนุษย์เนาะเขาก็จะไม่ค่อยพูดอะ แต่แบบพอออกมาดูแล้วแบบพูดปากมากจังเลยอะอะไรของปลักการแบบอะไรของเธอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแรกอะผมเล่นน่ะผมก็ไม่รู้คือเราก็รับเรื่องมาเรายังไม่ได้ไปหาใครก็เล่นเล่นเราไม่ถ่ายเลยเราก็ไม่รู้ว่าแบบว่า ใครเป็นแบบใครเป็นเมะใครเป็นเคะใช่ไหมเขาใช้คำนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ไหมเราไม่รู้แล้วพอเราถ่ายไปสักประมาณ 3-4 คิวเงี้ยผมก็เดินไปหาผู้กำกับแล้วก็บอกว่า ผมว่าผมเป็นเมีย <laughs> เรารู้ได้ด้วยงานของเราตอนแรกเราไม่รู้จริงๆเราเล่นไปเล่นมาเราเล่นไปเล่นมาเราก็แบบพี่ ผมว่าผมเป็นเมียอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบเรื่องที่แล้วเป็นผัวเรื่องแล้วเป็นผัวผัดไทยในกองก็จะชอบพูดว่าคู่ผมมาผัดไทยบางทีผมอาจจะไม่ใช่เมียก็ได้เดี๋ยวให้คนดูคนตัดสิน
อะไร
ๆแล้วตัวการล่ะตอนที่เล่นคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไร
รู้สึกว่าเป็นอะไรอะครับ
โยด้วยครับ
คือมันบอกไม่ได้นะแต่เราแค่รู้สึกว่า อาการก็จะมีความ feminine นะจะมีความ ขี้งอนมีความแบบว่า
พี่แย่
ขี้แยหน่อยอะไรหน่อยต้องการการปกป้องหน่อยอะไรเงี้ยครับเราก็จะเป็นคนที่คอย support เขาคอยปกป้องเขา อยู่ ข้างๆเขาตลอดอะไรเงี้ย มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
แล้วอันนี้เราคิดว่าคุณหมอกับคุณยมทูตคิดว่าใครหล่อกว่ากันในความคิดของเราสองคน
โอ้โหว่ามันหล่อกว่า คือแบบผมดูแล้วผมก็รู้สึกแบบอุ้ย ทำไมตั๋วมันเท่
เฮ้ยตอนเขาใส่ชุดหมอนี่คือเท่มากนะ
เชิญ ตอนถอดเสื้อ
ไอ้ถอดเสื้อดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดอันนี้ไม่ต้องพูด
พูดเป็นไงคุณ
คุณดีอยู่แล้ว
คือ ผมดูทั้ง EP 1 EP 2อ่ะ ผมไอตัวผีเท่มากแล้วก็ feedback เนี่ยครอบครัวผมคุณพ่อคุณแม่ผมอ่ะพ่อผมเนี่ยนะคือไม่ค่อยดูซีรีส์วายพ่อผมมาโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าฝากบอกการด้วยลูกการหล่อมากลูกเลยพ่อผมพูดเลยอ่ะผมว่าโวยไส้แตกอ่ะพ่อผม
ผมมอง
งงมากแต่ก็คือเท่จริง เพราะว่าแบบ character และบทเขาเนี้ยแม้กระทั่งท่าเดินเนี่ยคืออยากให้ทุกคนแบบเห็นว่าเบื้องหลังอ่ะท่าเดินเนี่ย เราทีมใส่ใจท่าเดินนะแล้ว มันออกมาแบบโคตรเท่นะท่าเดินทุกก้าวของตัวผีอ่ะมันจะไม่ได้เป็นเหมือนคนเดินเท่าไหร่ลองสังเกตกันดู
อันนี้สมมุตินะคะถ้าสมมติว่าในชีวิตจริงเราได้เจอยมทูตเงี้ย เราจะทำยังไงสิ่งแรกที่เราจะพูดกับยมทูตคืออะไร
เฮ้ยผมหลอนนะ ถ้าเห็นอยู่มาช่วงนี้ผมหลอนนะผมหนีก่อนนะ
ผมเนี่ยจะใช้ความสามารถที่ผมเห็นยมทูตในการหาตังค์ครับจริงๆก็ได้จริงๆผมจะถามเลยว่าใครใกล้ตายบ้างไปเรียกเก็บเงินเนี่ยนึกออกปะ
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยใช้ความสามารถตรงนี้เนี่ย ในการหาเงินเลย
ทิ้งท้ายกันหน่อยหน่อยดีกว่าว่าแบบเพราะอะไรแฟนๆถึงห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้อืม
จริงๆอยากให้ทุกคน ใครที่ ได้ดูไปแล้วนะครับ EP 2 EP ก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็ แนะนำว่า ที่หน้ารีบเปิด EP 3 ดูนะครับเพราะว่ามันดีมากครับในเชิงของนักแสดงผมรู้สึกเป็นอีกเรื่องนึงที่เราภูมิใจ ที่ได้ งานเรื่องนี้ครับเพราะว่า มันเป็นมิติใหม่ของซีรีส์วายเลยเพราะว่าซีรีส์วายส่วนมากเขาก็จะน่ารักน่ารักกันใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นซีรีส์วายที่มีความไซไฟหน่อยแล้วก็พูดถึงเรื่องข้อคิดในการใช้ชีวิตในเรื่องนี้ครับก็คือนอกจากความสนุกความบันเทิงนี่ก็คือผมเชื่อว่าได้หลายอย่าง แน่นอนก็อยากให้ติดตามชมกันด้วยนะครับห้ามพลาดครับ
ครับก็เหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของความรักของหมอแล้วก็ยมทูตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวของครอบครัวด้วยมีเรื่องราวของแบบ การใช้ชีวิตโดยที่ไม่ บอกไม่พูดกันบางทีมันก็เป็นเหตุผลทำให้อะไรอะไรมันแย่ลงเนี่ยครับก็คิดว่าคนที่ดูเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบความจิ้นความฟินหรืออะไรแล้ว มันมีเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของความรักแล้วก็การใช้เวลาในช่วงที่เรามีอยู่ให้มันมีค่าที่สุดผมมั่นใจว่าคนดูเนี่ยน่าจะได้อะไรจากซีรีส์ของเราแน่นอนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่มากๆนะฮะ
สามารถติดตามซีรีส์ได้ช่องทางไหนวันไหนบ้างคะ
ตามได้ที่ GMM 25 นะครับผมทุกวันพุธใช่ไหมครับ
ถูกครับ 5 ทุ่ม หลังจบรายการแฉ
อยากโฆษณาให้
แล้วโฆษณาให้พี่พจน์ด้วยแล้ว
หน่อย
ก็สามารถดู uncut ย้อนหลังได้นะครับเที่ยงคืนนะครับที่แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับติดตามกันได้เลยครับ
ค่ะอ่ะพี่ให้โอกาส ฝากเพลงและผลงานต่อๆไปเพิ่งไปขึ้น T-Pop Stage มาอีกคนนึงก็กำลังจะมี ซีรีส์กำลังจะไป
โอ
on อนุญาต้ให้ฝากขายของขาย IG ค่ะ
ตอนโซโล่กีตาร์ตึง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  ตึงตึงตึงดูตอนโซโล่กีตาร์ตึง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 ตอนโซโล่กีตาร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็รบกวนฝากด้วยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้วง Hive นะครับวงของผมก็ปล่อยไปทั้งหมด3ซิงเกิลแล้วครับก็ซิงเกิลแรกก็ Ride นะครับซิงเกิลที่2ก็ Dancing with My Phone แล้วก็ที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดก็ Fire นะครับซึ่งตอนนี้ก็วิวน้อยที่สุดนะครับช่วยเข้าไปปั่นวิวกันด้วยนะครับผม
ไปตัดวิวด้วย
ขอบคุณมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็เดี๋ยว Hive ก็จะมีอัลบั้ม ประมาณ 7-8 เพลงท้ายปีนี้ด้วยครับก็รอติดตามกันด้วยครับ
นอกจากคุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้นะครับก็ยังมีละครนะครับที่จบไปแล้วเรื่องปาฏิหาริย์รักนะครับก็ตอนนี้เนี่ย รอที่จะ on air อยู่คิดว่าน่าจะได้ชมนี้แล้วก็อีกหนึ่งนะครับเสน่หาสตอรี่ซีซั่น4นะครับตอนถนนสายเสน่หานะฮะ week หน้าจะได้ดูกันแล้วครับก็คือวันที่7เมษายนวันเสาร์เจอกัน EP แรกครับ